สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวแม่ผึ้งมาชวนทำมินิคุกกี้ช็อกโกแลตชิพแบบง่ายๆ สูตรนี้กรอบหอมอร่อยถูกใจทุกคนแน่นอนจ้า ทุกท่านสามารถกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามครัวแม่ผึ้งได้เลยค่ะ สูตรสำหรับทำมินิช็อกโกแลตชิพนะคะ ได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ชิ้นจัดตามนี้ได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาผสมผงฟูกับแป้งอเนกประสงค์เข้าด้วยกัน สำหรับเนยแม่ผึ้งใช้เป็นเนยเค็มค่ะ เพราะว่ามีรสชาติที่เค็มกลมกล่อมหอมอร่อยกำลังดี ผสมกับน้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลอ้อยนะคะ จะช่วยทำให้คุกกี้มีความหวานละมุนอร่อยหอมลงตัวค่ะ แล้วก็มีสีสันที่สวยงามด้วย สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ สามารถใช้มือผสมได้เลย แต่ถ้าทำเยอะๆนะคะ แม่ผึ้งแนะนำว่าให้ใช้เป็นเครื่องตีค่ะ จะสะดวกกว่า เมื่อตีส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้ว แม่ผึ้งก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ ใส่เพียงแค่ครึ่งฟอง ตีแล้วก็ใส่ลงไปครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ ส่วนเคล็ดลับความหอมของคุกกี้แม่ผึ้งจะใส่เป็นกลิ่นเนยนมค่ะ หรือจะใส่เป็นกลิ่นวานิลาก็ได้ แต่กลิ่นเนยนมนะคะ จะช่วยเพิ่มให้คุกกี้มีความหอมมากขึ้น เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำในส่วนของแป้งนะคะ ที่เราได้ผสมแป้งกับผงฟูไว้ มาล่อนผสมลงไปจ้ะ ในการผสมแป้งแม่ผึ้งแนะนำว่าต้องผสมแบบเบามือนะคะ เพราะว่าจะทำให้เนื้อของคุกกี้เนี่ยไม่แน่นจนเกินไป มีความฟูกรอบน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นจ้ะ ในส่วนของช็อกโกแลตชิพแม่ผึ้งจะใส่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ กรัมค่ะ ก็จะได้เนื้อคุกกี้นะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตชิพที่ลงตัว ในการทำมินิคุกกี้แบบง่ายๆเลยนะคะ แม่ผึ้งจะใช้ช้อนตวงค่ะ ขนาดครึ่งช้อนชาตักคุกกี้ลงไปนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ มินิคุกกี้แบบนี้นะคะ นอกจากจะสีสวยหอมน่าทานแล้วก็มีความกรอบอร่อย ทานเพลินมากๆเลยจ้ะ วันนี้แม่ผึ้งจัดเพิ่มความอร่อยแบบล้นๆด้วยถั่วอัลมอนด์นะคะ ถ้าท่านชอบหน้าอื่นๆก็สามารถที่จะตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ ช็อกโกแลตชิพแม่ผึ้งใช้เป็นยี่ห้อนี้เลยจ้ะ ราคาไม่แพงแล้วก็ยังสามารถเลือกความเข้มข้นของช็อกโกแลตได้ด้วย ตกแต่งเพิ่มด้วยช็อกโกแลตชิพแสนอร่อย เทคนิคที่ทำให้คุกกี้นะคะ มีรูปทรงที่สวยงามแล้วก็ขนาดที่เท่ากัน มีความกรอบอร่อย แม่ผึ้งจะใช้ช้อนส้อมค่ะ กดเบาๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยังช่วยทำให้หน้าที่เราตกแต่งบนคุกกี้นะคะ ติดกับเนื้อคุกกี้เป็นอย่างดีเลยจ้า เรียบร้อยแล้วก็พร้อมนำไปเข้าเตาอบ ก่อนอบต้องวอร์มเตาก่อนนะคะ แม่ผึ้งจะใช้ความร้อนที่ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา อบเป็นเวลา สิบสอง นาที เราก็จะได้มินิคุกกี้ช็อกโกแลตชิพ กรอบหอมน่าทานที่สุดเลยจ้า คุกกี้จิ๋วแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่ากรอบหอมอร่อย น่าชิมมากๆ ถึงเวลามาชิมกันแล้วจ้า ว่าจะกรอบอร่อยขนาดไหน มินิคุกกี้ช็อกโกแลตชิพสไตล์ครัวแม่ผึ้งนะคะ สามารถแพ็คเก็บไว้ทานได้นานเลย จะทำทาน ทำขาย หรือทำเป็นของฝันของฝากนะคะ ก็ถูกใจทุกคนแน่นอนจ้า มากด subscribe และกดกระดิ่งติดตามครัวแม่ผึ้ง แล้วมาทำเมนูอร่อยๆด้วยกันทุกวันเลยค่ะ